สวัสดีครับพี่น้อง พบกับ ต๋อมแต๋ม Channel พี่น้องมีต๋อมแต๋มสิพามากิน เปิดพิสดารจังหน่อย วันนี้เมนูอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งปลาไหล นะครับนึ่งปลาไหลพี่น้องนึ่งปลาไหลแบบคล้ายๆครับนึ่งไก่ใต้น้ำนะพี่น้องนี่ครับเบิ้ง นี่ครับ นึ่งปลาไหล สองตัวโลพี่น้อง นี่พี่น้องหนึ่งย่างเปื่อยเลยพี่น้องเบียตัวแบบนี้เลย ที่ ตัวกูรูคีรีเลยแบบนี้ เปียพี่น้อง ตัวเบลเริ่มเลยครับ นี่ มาพี่น้องมา ก็หลายอย่างนะพี่น้องนะ ไม่กินหนึ่งปลาไหลพี่น้อง หนึ่งปลาไหลสมุนไพร อันนี้จะเป็นเจ้านะพี่น้อง เจ้าพริกสดครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป น้ำซุปเอนี่แหละหนึ่งปลาไหลนี่แหละพี่น้อง มานะพี่น้องเด้อ มากินหนึ่งปลาไหลน้ำตอมต๋อมแต๋ม Channel นะพี่น้อง อืมใส่เจียว อืม มันกระดูกกันพี่น้อง อย่างไม่ได้พี่น้องนะขออนุญาตล้างไปหน่อยเด้อ ตัวนี้พี่น้องสองตัวโลเนาะ ก็เลย อยากกินหนึ่งพี่น้อง หนึ่งก็จะใช้ ตะไคร้กระเทียม ใบมะกรูดผักพริกสดเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง ใส่เวลาหนึ่งก็ประมาณเกือบชั่วโมงเลยพี่น้องชั่วโมงกว่า อืม เดี๋ยวพี่น้อง จำเข้าไปแก้ว ขอตัวขอไปคนที่บ่กินเอียนนะพี่น้องนะ บ้านนอกเกินปลาไหลเลยพี่น้อง ไปซื้อมาอยู่ตลาดวันเนี่ยสองตัวโลพี่น้อง ไปกินบรรยากาศนอกก็ได้แล้วพี่น้อง ฝนตก ฝนตกสมือสมือเนาะ กับพี่น้องได้รับความเดือดร้อนจาก อุทกภัยเนี่ยนะพี่น้องน้ำท่วม ว่าจะเป็นทั้งอุบล โอ้หลายหม่องหลายบอลเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มันพ้น วิกฤตนี้ไปโดยเร็วเด้อพี่น้อง เป็นกำลังซอยเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจซอย อยากช่องต๋อมแต๋ม Channel เนี่ยพี่น้อง อืม อันนี้เป็นน้ำซุปพี่น้อง น้ำซุป บ้า ใส่สมุนไพรตาหวานน้ำด้วยพี่น้อง สมุนไพรตาหวาน บ้าพี่น้องตัวอย่างนี้ไหมเนื้อแน่นขนาดเลยวะ จำเจ๊เกียวเนี่ย อืม มาได้พี่น้องเด้อตั้งไก่ตั้งไก่ ว่าจะเป็นในประเทศไทย ต่างประเทศ ที่เขามารับชมช่องต๋อมแต๋ม Channel ขออยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเด้อ มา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  หนึ่งเย็นมา จังสุดยอดเลยพี่น้อง เนื้อแน่นขนาดเลย เปีย ตัวห้าวแขนพี่น้อง จำได้เกี่ยว กระดูกบดไปเลยพี่น้องกระดูกแข็ง อืม ว้า อ่ะไอ้น้ำยาจะบังมึง น้ำจะบอกว่า เออ มาเลยพี่น้องเด้อมีข้าวสอบน้ำกัน เนี่ย ปลาโถสองตัวสิเบิดแล้วพี่น้อง ตำแต้มเซลเซล ชุดตอนนั้นเลยพี่น้อง สุดยอดปลาก็คือเย็นเนี่ยพี่น้อง สองตัวโลพี่น้อง จำกันไป บุยกันไป หวานจุดๆเลยพี่น้อง ดูดกันไปหาง เขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามสไครต์เป็นกำลังใจให้ ต๋อมแต๋ม Channel นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ นึ่งเอียน นึ่งเอียนสมุนไพรพี่น้อง เออยังแซ่บเลย มีหัวเพิ่นพี่น้องกูงี้พี่ โดนน้ำน้ำ เยี่ยม สองตัวเบิดแหละพี่น้องเปื่อยดีขนาดเลย คุณครับคุณ อือ มาเสียบก็ไปหาหมอโลดมัน ไม่ต้องจำเจ้าอะไรพี่น้องเพราะว่ามี เขาหมักไว้แล้ว ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียมพริกสดพี่น้องคืออย่างเขาหนึ่งไก่เหรอ อุ้ยอย่างแสบเลย จำเจ้าจำเจ้า สุดยอดแล้วเนาะ เนี่ยพี่น้อง หักออกจำเจ้า นี่เจ้าครับเจ้า นี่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 เจ้า เนื้อเปื่อยเบิด ไม่ต้องรอยากพี่น้อง เห็นแต่กระดูกแกกๆ กระดูกเพิ่น ปาด มันยังเสียบเลย เบียบพี่น้อง จำเจ้าจำเจ้า อืมลองไปเห็นเบิ้งนะพี่น้องเด้อหนึ่งเย็น คล้ายๆกันกับหนึ่งไอ้ หนึ่งไก่อบหิมะนะพี่น้อง ตำเครื่องแบบเดียวกันหมัก บ่มีข้าวพี่น้องข้าวเดียวเบิด ตอมจำกินกี่เบิดแล้วเนี่ยโลนึงอ่ะ อืม ฝนกระตกเสมอเสมอพี่น้องเนาะ ผู้ได้รับผลกระทบก็ได้รับครับครับ ไปยากมายากได้พี่น้องเด้อสัญจรลำบากช่วงนี้หน้าฝน อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ไปขอน้ำยาครับก่อน ห้องท้องกัน กินแต่ปลาไหลกะ ไม่ต้องกินแต่เขาพี่น้องอิ่มท้องแล้ว สองตัวโตงี้ อืม อืม กระดูกขอไปได้พี่น้องเด้อกระดูก จำไปแก้ว คลิปนี้ก็มีอย่างไรหรอกพี่น้อง หนึ่งเอียนหนึ่งปลาไหลบ้านห้องละ ขอมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ตอมแต๋มนะทีนี้ก็ฝากไว้ที่นี่นะพี่น้องหนึ่งเอียนพี่ครับโตกงี้ ที่เบิดแล้วตอมแต๋มก็จะกินจนเบิดหมดละ ฝากไว้ที่นี่นะพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งดูทุกคนสวัสดีครับ